Ford Ranger สี่ประตูยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ใส่ชุดแต่งออฟโรดให้รอบคันเลยนะคะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ลายดอกไม้นะคะ คันนี้นะคะขวัญก็ใส่คู่ให้กับยาง เอ็ม ที นะคะ บาร์เหล็กค่ะของ Outlander นั่นเองนะคะ กันชนท้ายเหล็กของ Outlander ให้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันค่ะว่าคันด้านหลังขวัญคันนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับช่อง โปรฟอร์ด ของขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับขวัญข้าวช่อง โปรฟอร์ด ค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปชมรถ Ford Ranger สี่ประตูยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่ง เราไปชมมาพร้อมกันดีกว่าค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ รุ่นนี้ค่ะ เราก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทท่านเองนะคะ และรุ่นนี้นะคะเรายังมาพร้อมกับสีสวยสดใสนะคะ มีสีให้เลือกทั้งหมดถึง หก สีเลยทีเดียวค่ะ จะมีสีขาว สีแดง สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ และสีน้ำเงินคันนี้ที่ขวัญนำมารีวิวให้ชมกันด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำพร้อมทั้งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และยังมาพร้อมกับเบาะนั่งสวยๆจากโรงงานและหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ และในส่วนของชุดแต่งคันนี้ค่ะ ขวัญก็ใส่ชุดแต่งออฟโรดให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชุดแต่งออฟโรดของเราค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ขวัญก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะทำสีตัวอักษรเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีดำนั่นเองนะคะ ตัวอักษรตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการด้วยนะคะ และในส่วนของกระจังหน้านะคะ ขวัญยังใส่ไฟ แอล อี ดี เพิ่มให้ สาม ดวงบนหน้ากระจังด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าของเราด้วยค่ะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ขวัญใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมให้นะคะ ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับไฟหน้าของเราด้วยค่ะ และในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะ คันนี้ค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสกู๊ปหน้าใหญ่ค่ะ มีโลโก้แรดอยู่ตรงกลางนะคะ สกู๊ปหน้าตัวนี้เราจะทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ เราชมด้านหน้ากันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะคันนี้นะคะขวัญก็ใส่เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดค่ะ คิ้วล้อของเรานะคะจะไม่มีการเจาะตัวรถเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าตัวรถของคุณลูกค้าจะเป็นรอยนะคะ และถัดลงมาค่ะ เพิ่มความเป็นออฟโรดนะคะโดยการเปลี่ยนล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ลายดอกไม้นะคะ คันนี้นะคะขวัญก็ใส่คู่ให้กับยาง เอ็ม ที นะคะ ยางตัวนี้นะคะก็เป็นยางออฟโรดเลยนะคะ สามารถวิ่งได้ทางขรุขระและทางเรียบด้วยนะคะ และถัดมาค่ะแก้มด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญใส่ครอบให้ค่ะเป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างตัวรถ และในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จะมีไฟเลี้ยวค่ะที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างตัวรถ และก็เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราขับขี่ด้วยค่ะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ช่วยไม่ให้รถของเราเป็นรอยนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมานะคะกันสาดข้างพร้อมกับราวหลังคาด้านบนด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับด้านข้างตัวรถของเราค่ะ สติกเกอร์นั่นเองนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ เบื้องต้นขวัญก็มีลายคุณลูกค้าเลือกมากกว่า หนึ่งร้อย ลายเลยนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ถูกใจค่ะ สามารถออกแบบตกแต่งได้เองตามที่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะ และถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของด้านบนกระบะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กค่ะของ Outlander นั่นเองนะคะ สวยงามคงทนแข็งแรงใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ชมด้านข้างกันไปแล้วค่ะ ไปชมด้านท้ายกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ คันนี้นะคะ ฝาท้ายของเราค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบสวยๆเก๋ๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และติดสติกเกอร์เพิ่มเติมให้ที่ฝาท้ายด้วยค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับฝาท้ายของเรานั่นเองนะคะ และถัดลงมาค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้ค่ะ ใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ให้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงสวยๆแบบนี้ให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายของเรานะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ และ Ford Ranger ของเราค่ะ ยังสามารถบรรทุกได้หนักสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ และกระบะท้ายของเรานะคะ ยังลึกถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลค่ะ ทำให้เราบรรทุกของได้เยอะและก็หนักมากกว่าปกติด้วยนะคะ และในส่วนของด้านท้ายค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เรามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ มากถึง สี่ จุดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้เราถอยรถด้วยนะคะ ดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วค่ะ เราไปชมในส่วนของห้องโดยสารกันดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ห้องโดยสารก็เป็นโทนสีดำแบบสปอร์ตนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายค่ะ และยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงานสีดำแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และรุ่นนี้นะคะ ที่ขวัญนำมารีวิวในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองค่ะ อัตราเร่งดีเยี่ยมเลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านไหนค่ะ ต้องการทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ค่ะ หรือ เข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีได้เลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ ภายในห้องโดยสารของเราค่ะ ยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ และในส่วนของกุญแจค่ะ คันนี้นะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมทค่ะ พร้อมสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดปุ๊บสตาร์ทปั๊บ พกพาง่ายสะดวกสบายด้วยค่ะ ดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วค่ะ และชมภายในกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรโมชั่นของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที กันดีกว่านะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเราค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง ห้า ปีนะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นค่ะฟรีค่ะ ชุดแต่งสวยๆแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ หรือรับส่วนลดไปเลยค่ะ มากกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ข้าราชการสามารถออกรถเริ่มต้นได้เพียงแค่ ศูนย์ บาทค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนด้วยนะคะ ท่านไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของ Ford Ranger ทุกรุ่นค่ะ สามารถโทรหาขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก หรือคลิกรายละเอียดใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือการแต่งรถในแบบต่างๆ ขวัญก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านค่ะ ก็สามารถจองรถได้ง่ายกับขวัญด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถ Ford คิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญนะคะ วันนี้ขวัญขออนุญาตไปส่งมอบรถสวยๆคันนี้ก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อยากให้ขวัญรีวิวรถรุ่นไหน ชุดแต่งแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้ YouTube นี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ